พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทีมงานพิธีกรฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับท่านสรันไกรแก้วนะครับจากเทศบาลท่านสิทธิพรภูมิฐานนะครับ ตั้งไว้แปดคนเห็นอยู่สามคน <laughs> ครับผมขอบพระคุณหลายๆขอบคุณน้ำใจเด้อขอบคุณเมตตาของพี่ของน้องนะครับยันพิธีกรหิวน้ำนะครับถือน้ำตาสิงน้ำเป่านะครับขึ้นมาฝากมาตอนทั้งเวทีนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องผู้อยู่ทั้งลางกันหิวน้ำก็ซื้อกินเนาะ นอกจากเจริญเนาะ
เดี๋ยวขบวนกำลังจะ
<laughs> ครับผม
เข้ามาเรียงกันแล้วนะคะ
ครับผมเอาขอบคุณพระเจ้าไส้นะครับเอา ครับผมเข้าเข้าที่ครับเดี๋ยวสิบประกอบพิธีเถิดครับผม ครับผมขอบพระคุณหลายๆ <laughs> เออขอบพระคุณขอบพระคุณครับเราจะประกอบพิธีเปิดเสร็จแล้วเราจึงจะปล่อยขบวนนะครับเสร็จแล้วเราจึงจะปล่อยขบวนเรียงนะครับตามลำดับนะครับเริ่มจากเซิงผ้ามีต่อด้วยคนรักบ้านเกิดนะครับเรียงลำดับเลยประดับพี่น้องผู้อยู่ในบ้านก็สิสามารถเบิ่งขบวนได้ต่อเนื่องนะครับบ่ขาด
อย่าลืมโทรศัพท์นะ
นะครับมื้อนี้แล้วก็ไปพ้อกันอีกรอบสองอยู่เวทีวัดสะโบสถ์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ให้พี่น้องได้รับชมเพราะว่า
บ่ตกดอก ฝนบ่ตกดอกมา
เมื่อขบวน
พร้อมแล้วครับอ้าวเหลือหมู่ใดเหลือหมู่สิบหกครับเดี๋ยวรอหมู่สิบหกแป๊บเดียวนะครับเหลือรอหมู่สิบหกแป๊บเดียวครับ
จะฟ้อนแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอหมู่สิบหกแป๊บเดียว อ่ามาลามาหมู่สิบหกเข้าที่ลูก เข้าที่เข้าที่โดยเฉพาะผู้นำครับผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยเข้าแถวด้านหน้าเลยแห่งคักเออเขาจะได้เห็น
นี่คือขบวนเต็มเด้อพี่น้องขบวนเต็ม
นะครับความสมัครสมานสามัคคี
ขบวนเต็มของเอ่อบ้านขวาว
นะครับความเป็นปีเป็นน้อง นะครับคณะเซิงผามีนะครับนำโดยพศสมัย
บ้านขวาว ชุมชนบ้านขวาวเสลภูมินะคะ
นาบัณฑิตท่านด็อกเตอร์พศ
นี่นี่นี่เพิ่นจะเริ่มที่ขบวนเต็มเนาะ
ในตะวัน
พอดีเจ้าบ้านเอ่อถ่ายรูปมาท่านนะคะ
กำหอม นะครับเนี่ยรอพร้อมทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่า ตอนนี้ก็
นะครับให้เกียรติเซิงผามีปีนี้
ก็ กำลังจะเต็มเวทีแล้วนะคะ
นะครับนี่คือบุคคลสำคัญของพี่น้องชาวบ้านขวาวเฮา
เก็บเอาครบหรือยังลูก
นะครับ ดำรงคงไว้ซึ่งประเพณี อนุรักษ์ประเพณีเซิงผามีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ อ่ะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอันนี้รถเครื่องเสียงยังนี่ หัวหน้าอาภาเออของกลุ่มสตรี ระวังป้าย เออเหยียบพอดี
เหยียบพอดี
<laughs> ถอยแม่นขนาดเออ
ถอยเหยียบพอดี
เอออ่าขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องพร้อมไหมครับ พี่น้องพร้อมไหมครับอ่ากำหนดการเราจะเปิดในเวลา สิบสี่นาฬิกาแต่ว่าวันนี้เราปรับเพื่อให้ทุกขบวนนะครับได้เตรียมความพร้อม นะครับปรับทุกขบวนได้เตรียมความพร้อม นะครับพี่น้องจัดแถวครับ
ล่มบังแล้ว
พี่น้องหมู่ใดจัดแถวเรียบร้อยเรียบร้อย นะครับหมู่ใดพร้อมก่อนครับ ของวิทยาคาร นะครับของวิทยาคารอยู่ทางไหนครับ
นี่เป็นขบวนเต็มเด้อ
โอ้ฟังทั้งนี้เออต่อด้วยเสื่องผามีเสื่องผามีแล้วก็ต่อด้วย รักบ้านเกิดนะครับขอวิทยาคารชุมชนบ้านขวาวแล้วก็ต่อเรียงลำดับตามที่เฮาฟอนนะครับสุดท้ายจะเป็นขบวนลูกๆน้องๆเยาวชน
เดี๋ยวอย่าพลาดชมนะคะเดี๋ยวกำลังจะ
นะครับขบวนที่สิบสอง
เซิร์งให้เราได้รับชมนะคะ
นะครับขบวนรวมใจเพื่อน นะครับผู้ให้การสนับสนุนคุณเอกรักษ์บุญวาราคุณภาคภูมิภูมิฐานคุณนิวัฒน์นามสง่าคุณวีรพงษ์พันชุกลางคุณวีรพลจันทมา
พ่อหอมมานี่มา ย่ายไปจักบาทนะย่าย
คุณปิยมาศ ชัยยสุคุณนิตินัน
นี่คือขบวนเต็มเด้อพี่น้องขบวนเต็ม
รัตน
ขบวนเต็มของเอ่อการตั้งเวทีนะคะ
อ่านบ่ออกคุณกนิกาสิริวานคุณนฤมลวาทโยธาคุณสุวพัฒน์คุณนิตยาคุณสรวุฒิและคุณวีรนุชกุลสุวรรณนะครับกลองยาวตองเก่าครับ
นี่เป็นขบวนเต็ม
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้ ทุกขบวนพร้อมท่านประธานในพิธีในการเปิดงานบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวบ้านขวาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านพร้อมแล้วครับปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานท่านสจศักดิ์สิทธรพรหมชัยนันท์ครับตัวแทนของ